ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ตัดคำว่าส่วนออกไปคำเดียว มันต่างกันยังไงเปิดคลิปใหม่ๆบ้าง
อ่ะ
อ่ะ
<laughs> โอเคก็คือเปิดแล้วใช่ไหมอันนี้
อ่ะ ไม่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 
โอเคโอเคครับ สวัสดีครับทุกคนก็พบกับผมวันและมาร์กนะครับจากรายการ
อ่ะ ครับผม
Analyze Sart เนาะวันนี้ประเด็นที่คุณมาร์คพูดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือเรื่องทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ใช่ครับ ใช่ตัดแค่ใช่ที่ว่าตัดแค่คำว่าส่วนออกไปเนี่ย
ต่างกันยังไง เออมันมีผลเลยนะ
เออความหมายเปลี่ยนเลย
มันมีผลหลายอย่างทั้งในเรื่องความหมายและในเรื่องของกฎหมายด้วย
แต่อย่างนี้ก่อนดีกว่า ไอ้เรื่องเนี้ยทำไมเราต้องพูดกันเรื่องนี้
คือง่ายๆคือผมไปอ่านมานะแบบพวกมันจะมีสรุปรายปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนิตยสารแบบ
อืม
Forbes หรือว่านิตยสารการเงินต่างๆเนี่ยเขาจะมีสรุปแบบบุคคลนอกจากที่เป็นมหาเศรษฐีโลก
ใช่
ตอนนี้ก็ใครอะอีลอน
อืม
มัสก์ใช่ไหม
ครับผม
อะไรเงี้ยเขาก็จะมีจัดอันดับเหมือนกันว่าราชวงศ์ไหนที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เราก็จะเห็นว่าเออ
อ่าหน้าผมเริ่มยิ้มยิ้มขึ้นมาแล้ว
มีซาอุมีบรูไนมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่ติด top rank เนี่ยแล้วก็หลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าไอความมั่งคั่งตรงนั้นของราชวงศ์เนี่ยมันมาจากไหน
อืม มันนับยังไงดีกว่า
มันนับยังไงใช่ที่แบบโอ้โหรวยทำไมแบบว่าบางคนบอกเป็นแบบ
ใช่
trillion 10 billion 20 billion อะไรเงี้ย 20 30 อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ
ศูนย์กี่ตัวก็ไม่รู้แหละลายตาไปหมด แต่ทีนี้ทำไมเราต้องโฟกัสที่ของฝั่งของสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษล่ะ
ก็ เพราะต้องบอกว่ามันเป็นราชวงศ์ที่ถ้าทุกคนผมถามทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ย ถ้านึกถึงราชวงศ์ไหนที่โด่งดังที่สุดในโลก
มันก็ต้องอังกฤษอยู่แล้ว
ถูกปะภาพของความยิ่งใหญ่ความเป็นพระมหากษัตริย์ที่แบบ
ใช่ มีอยู่ยาวนานฝังรากลึก
มีเอาง่าย เรื่องอะไรวะเป็นเซเลบริตี้อ่ะโด่งดังก็ต้องราชวงศ์อังกฤษนะ
ใช่ ควีนอลิซาเบธที่เพิ่งเสียชีวิตไปไม่นาน
ไม่นานไม่ใช่ไม่นานนานแล้ว
นานแล้วก็ได้ใช่นานโทษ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 อ่า
<laughs> เสียไปนานแล้วไม่ใช่เพิ่งเสียประเด็นก็คือที่เราพูดมาว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ต่างกันยังไงทุกคนลองมองภาพตามผมนะ
อ่า
เราไปโฟกัสในส่วนของอังกฤษเนี่ยถ้าเราลองไปดูในข้อมูลในเว็บไซต์ที่ผมเปิดให้คุณมาร์คดูในวิกิพีเดียเราจะสังเกตเห็นได้ว่า rank ของพระมหากษัตริย์ราชวงศ์ที่ร่ำรวยสุดในโลกเนี่ย
อืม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 
top rank ก็จะเป็นพวกประเทศทางอาหรับมีตั้งมี
ครับ อ่าใช่มีน้ำมันอยู่ภายในประเทศ
มีเงินอะไรเยอะแยะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาก็ครอบครองส่วนนั้น
แล้วผมอะเห็นหลายๆคนตั้งคำถามว่าควีนอลิซาเบธไม่ใช่ควีนอลิซาเบธพูดผิดราชการปัจจุบันคือคิงชาลส์เนี่ยที่รับมรดกต่อมาเนี่ยราชวงศ์อังกฤษก็ร่ำรวยไม่ใช่หรอมีเครื่องเพชรมีนู่นมีนี่ความยิ่งใหญ่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตสมัยที่เป็นเจ้าอาณานิคมเนี่ย
อืม อ่าใช่ อ่าถ้าเกิดเห็นควีนอลิซาเบธออกงานเนาะเราจะเห็นภาพเราเหล่านั้นบ่อยเพราะเขาครองราชย์มานาน
ก็ต้อง มี ใช่
ทีเนี้ยเอ้ยเครื่องราชเขาแต่ละอย่างเอ้ยมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลยผมก็มาดูรูปเอ้ยเออมันต่างกันตรงนี้นิดหน่อยนิดหน่อยมันมีหลายชิ้นมากๆเลย
เครื่องเพชรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ใช่คือต้องบอกก่อนว่าความที่สั่งสมบารมีมานานเป็นราชวงศ์ที่เก่าแก่แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นเจ้าอาณานิคมมาก่อนเนี่ยมันก็สั่งสมความมั่งคั่งมาเรื่อยๆเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยคนก็จะงงว่าอ้าวทำไมใน
ใช่ ครับ
list อะคือภาพลักษณ์ดูรวยมากๆเลย
ใช่มันควรจะดูรวยมากที่สุด
เป็นราชวงศ์ที่มั่งคั่งมากแต่พอใน list จัดอันดับความมั่งคั่งจริงๆแล้วอะอยู่อันดับแบบว่าไม่ได้ติดอันดับ top 5 อะเอางี้ดีกว่า
อืม
ไม่ติด top 5 บนๆอะ top 5 บนๆส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าทางอาหรับ
อ่ะเขาก็วัยรุ่นดูไบไงขายน้ำมันได้
ใช่แต่ราชวงศ์อังกฤษเขาก็ใช่ย่อยนะเขาคิงชาลเขาอดีตบรรพบุรุษเขาวัยรุ่นค้าทาสนะ
<laughs> โอ้โเราเล่นขนาดนั้นแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
คือเอาง่ายๆก็เป็นอดีตที่สั่งสมมาแหละมันก็เป็นเรื่องของความเป็นจริงเนาะ
โอเค อ่าใช่เป็นความมั่งคั่งเขา
เป็นเรื่องของความเป็นจริงในอดีตอ่ะพอเรามามองกันละก็จะเกิดคำถามว่าแล้วทำไมไม่อยู่ใน list อย่างที่ผมตั้งคำถามแต่แรก
นั่นสิ top five นี่ก็คือซาอุ
ซาอุบรูไน
บรูไนเหล่าประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติ
ดูไบกาตาร์ น้ำมันอ่ะเอาจริงๆกับพวกนั้นอ่ะเขาก็เพิ่งมาค้นพบน้ำมันทีหลังอ่ะคือถ้าเขาไม่เจอน้ำมันอ่ะเขาก็จนเหมือนเดิมแหละทุกคนอาจจะเมื่อกี้เราจะเห็นเราเล่นตลกไปอ่ะเราเข้ามาสู่สาระกันจริงๆแล้วก็คือ
ใช่ ใช่ ครับผมสักทีเถอะ
เราจะ เข้าไปมองกันที่ระบบระเบียบของการแบ่งทรัพย์สินของราชวงศ์อังกฤษ
อืม
คือเอาง่ายๆคือทุกคนอาจจะมองเห็นว่าถ้าใครไปอังกฤษหรือใครเห็นภาพลักษณ์บักกิงแฮมพาเลซราชวังบักกิงแฮม
ครับใช่ครับ
บ้านของกษัตริย์อังกฤษเนี่ยบ้านหลังนั้นอะคนหลายคนก็ถามว่าโอ้ยก็เป็นบ้านของพระมหากษัตริย์อังกฤษนี่พระมหากษัตริย์ก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นใช่ไหม
ใช่มันก็เขาอยู่ในบ้านนั้นก็ควรเป็นบ้านเขา
ก็มีสิทธิ์น่าจะมีสิทธิ์ทำได้ทุกอย่างดิแม้กระทั่งสมมุติว่าวันหนึ่งเกิดถังแตกเงินน้อยลงจะเอาแบ่ง อะไรนะวังสักครึ่งหนึ่งไปเป็นห้องเช่า
ปล่อยเช่า
ไปเป็นโรงแรมไปเป็นอะไรเงี้ยอ่ะสมมุติ
ถามจริงถามจริงบักกิงแฮมพาเลซปล่อยเช่าเนี่ยนะ
ว่าถังแตกจะปล่อยเช่าได้ไหมก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้
<laughs> โอเค ทำไมนั่นบ้านเขานี่
ก็หลายๆทุกคนอาจจะตั้งคำถามเหมือนที่มาร์คพูดเมื่อกี้ว่า
ใช่
ก็เป็นเจ้าของนี่ทำไม
ก็เขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นเขาอยู่ตรงนั้นมานานบรรพบุรุษเขาก็อยู่ตรงนั้นนี่ แล้วทำไมอยู่ดีเขาจะเออแบบแบ่งห้องน้ำเล็กๆอันนึงไว้เป็นห้องน้ำสาธารณะอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์จัดการได้ใช่ไหม ไม่ได้ทรัพย์สินทั้งหมดของระบบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อังกฤษเนี่ยถูกแบ่งแยกเป็น2รูปแบบก็คือทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
อ่า อ่าต่างกันแค่คำเดียวนะ
โดย โอเคนะ
อืม
เราต้องโฟกัสเพื่อนๆตั้งสตินึง
เออใช่
คำมันจะยาก
มันหายไปคำเดียวเอง
มัน จะงงทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ใช่
ก็คือผมใช้คำจำกัดความว่าทรัพย์สินที่มีได้โดยตำแหน่งก็พอเป็นขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ปุ๊บเป็นทรัพย์สินที่ได้โดยตำแหน่งเหมือนเอาง่ายเหมือนเป็น
อ๋อเหมือนระบบบริษัทงี้ไหม
CEO อ่ะมีรถประจำตำแหน่งมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออที่มีประจำตำแหน่งโต๊ะประจำตำแหน่ง
มีบ้านพักมีอะไรอย่างงี้
อ่าปากกาประจำตำแหน่ง
อันนี้ก็เหมือนกันก็คือคุณเป็นเจ้าของในนามในนิตินัยแต่ในพฤตินัยเนี่ยคุณไม่สามารถเอาไปขายเอาไปแบ่งเช่าไปทำอะไรได้
อืมแล้วอย่างนี้เขามีชื่อเรียกแบบง่ายๆไหมแบบที่
specific ใช่ไหม
ใช่
ก็คือเอาง่ายๆหน่วยงานที่ดูแลทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่เป็นตึกราบ้านช่องนะที่ดินทั้งหลายเนี่ยก็คือ The Crown Estate
อ๋อมันก็คือเป็นเหมือนแบบพวกที่ดิน
เป็นเอาง่ายๆเป็นบ
เคหสถานต่างๆเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของ
ริษัท จัดการที่ดินให้ King Charles นั่นเองอะก็คือ
เออ
The Crown Estate เป็นคนจัดการส่วนอันอีกอันนึงที่เป็นหน่วยงานจัดการเหมือนกันที่เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เหมือนกันเราจะเห็นว่า ราชวงศ์อังกฤษเนี่ยมีทั้งเครื่องเพชรมีมงกุฎที่มาร์คพูดตอนแรกโอ้โหมงกุฎใส่ไม่ซ้ำจำไม่ได้เลย
ใช่จำสูตรไม่ได้
ไม่ใช่จำไม่ได้ดิ
อ่าใช่ใช่
<laughs> จำสูตรไม่ได้มันกับข้าว
<laughs> โอเค
<laughs> จำไม่ได้เลยโอ้โหใส่อะไรบ้างมีอะไรนะคอลเลกชันภาพวาด
อืม
painting Rembrandt
ใช่
คนนู้นคนนี้โอ้โหศิลปินดังๆหรือว่าแม้กระทั่งงานศิลปะเนี่ยก็คืออยู่ในหมวดหนึ่งที่เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่คอยดูแลเหมือนกันก็คือ The Royal Collection Trust คอยจัดสรรผลประโยชน์เอารูปภาพ painting ต่างๆงานศิลปะไปให้เช่าจัดแสดงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
หารายได้จากของสะสม
เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะงงกันว่าไอ้สองอย่างนี้มันต่างยังไงคือถ้าลองเปรียบเทียบง่ายๆไหมสมมุติว่า King Charles เนี่ยเป็นคนปกติคนหนึ่งเขาก็แบบซื้อกองทุนไว้กองทุนหนึ่งแล้วก็ให้กองทุนอ่ะบริหารเอง จัดการเองแล้วก็นำกำไรมาให้เขาอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่
อ๋อโอเคเพราะว่ามันมีสองอย่างเนาะทั้งที่ดินแล้วก็สมบัติต่างๆที่เขาได้รับชื่อว่าเป็นเจ้าของเนี่ยก็คือจะให้มีหน่วยงานสองหน่วยเนี้ยเป็นคนจัดการ
พอเราพูดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปแล้วนะก็คือเป็นเจ้าของในนามแต่ซื้อขายไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ต้องรับความเห็นชอบจากรัฐบาลและสภาก่อน
อืม อืม อ๋อ
เรามาพูดอีกส่วนหนึ่งก็คือทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ทุกคนอาจจะงงว่ามันต่างกันยังไง
อ่ะ นิ่งละนิ่งละ <laughs> นิ่งละ
ตัดคำว่าส่วนปุ๊บมันต่างกันยังไงใช่ไหม
เออใช่
ก็ตอนแรกผมก็งงพอผมไปอ่านมาจริงๆอะโอเคทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็คือเหมือนเอาง่ายๆรถประจำตำแหน่งไปแล้วใช่ไหมอันนี้รถยนต์ส่วนตัว
เออ รถยนต์ของเขาอ่ะผมก็เห็นอยู่นะว่ามันมีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งคือว่ารถยนต์ของเขาอ่ะอย่างเนี่ยผมเปิดภาพให้ดูเลยปุ๊บไอ้รถคันเนี้ย
เบลลี่สเตทลิมูซีนคันนี้ใช่ไหม
อ่ะนึกว่าแค่โฆษณาแต่ไม่ใช่ของจริงอ่ะพอออกงานจริงๆอ่ะมันมีอย่างหนึ่งที่
อ๋อไม่ใช่
มันไม่เหมือนรถปกติ
คือมาร์กจะพูดในเป็นในว่าเหมือนรถในโชว์รูมใช่ไหมที่ไม่มีติดป้ายทะเบียนใช่ไหมแล้วพอออกงานนี้ก็ไม่ติดป้ายทะเบียน
ใช่คือมองเออไม่มีป้ายทะเบียนแล้วอย่างนี้เขาจะขับไปไหนมาไหนแล้วเขาไม่โดนตำรวจเรียกเหรอ
เพราะอันนี้มันเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะฮะรถประจำตำแหน่งของกษัตริย์อังกฤษเนี่ยที่ไม่ติดป้ายทะเบียนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันถือว่าเป็นรถที่ belong to state ว่าประเทศอังกฤษเป็นเจ้าของรถคันนี้
อืม
ไม่ใช่เป็นรถของใครคนใดคนหนึ่งมันเลยไม่จำเป็นต้องติด registration plate หรือป้ายทะเบียนนั่นเอง
อ่าไม่ใช่ว่าหนีตำรวจแบบว่าฝ่าไฟแดงอะไรอย่างนี้มาไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่หรือแต่ถ้าสมมติเรามองย้อนกลับไปใน
<laughs> มองยอน
โทษพูดเร็วไปหน่อย
ครับผม
มองย้อนกลับไปในเคสเนี้ยถ้าเราเห็นว่ามันก็จะมีรูปที่ควีนหรือว่าคิงชาลคนปัจจุบันขับรถส่วนตัวใช่ไหมเราก็จะเห็นว่ารถเหล่านั้นอ่ะมีติดป้ายทะเบียนอันนั้นมันคือทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็คือเป็นของส่วนตัว
อืม อ่า เออ
แต่เมื่อกี้ผมยังพูดเรื่องทรัพย์สินส่วนทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไม่จบเลย
อ่า
พอเราพูดถึงทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็คือทรัพย์สินที่ ตัวกษัตริย์เองมีสิทธิ์ตัดสินใจที่จะซื้อขายได้ก็คือทำตามใจตัวเองได้เลยมันก็จะมีหน่วยงานที่ดูแลอีกเหมือนกัน
อ่า
ก็คือ Duchy of Lancaster ก็คือเป็นหน่วยงานที่ดูแลที่ดินของตัวกษัตริย์เอง
อ๋อโอเคก็คือเหมือนเลขาที่แบบว่าคอยจัดการทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ในกระเป๋าเขา
ใช่เป็นหน่วยงานหนึ่งแล้วก็ Duchy of Lancaster ก็จะดูเรื่องการอะไรนะปล่อยเช่านู่นนี่นั่นคือเอาง่ายคือทำหน้าที่คล้ายๆกับ The Crown Estate แต่เพียงแต่ว่า
อืม
Duchy of Lancaster เนี่ยจะส่งรายได้นะกำไรที่ได้จากการเช่าที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยส่งตรงเข้าตัวที่ตัว
อืม
King Charles เลยแต่
อ่า
The Crown Estate กับ Royal Collection Trust เนี่ยที่เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ย ส่งรายได้ไม่ได้ส่งเข้า King นะ
อืมไปที่ไหนก่อน
ส่งเข้าที่กระทรวงการคลังแปลกปะแปลกไหม
อ๋อ
เป็นของ King แต่แทนที่จะส่งเงินให้ King
ส่งเงินให้คิงดันไปส่งเข้ารัฐบาลแต่อันเนี้ยผมมองว่ามันก็น่าจะเป็นเหมือนแบบเป็นบริษัทอะหลักระดับบริษัทก่อนว่าเอาทรัพย์สินในบริษัทเนี่ยมาจัดการหาเงินตรงนู้นตรงนี้ก่อนแล้วก็เอาค่าเสื่อมหรือว่าอะไรต่างๆเข้าไปแล้วก็เอากำไรอะมาให้ผู้ถือหุ้นจริงๆผมมองว่าอย่างควีนอย่างคิงเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้น
ส่ง อ่ะ ผมว่าไม่ใช่
อืม
มันจะประเด็นมันจะอยู่นี้คือทำไมส่งไปที่กระทรวงการคลังเพื่ออะไรก็ต้องย้อนกลับไปอีกว่าเราเคยจะได้ยินว่าในประเทศต่างๆรัฐบาลนี่ก็จะจัดสรรงบประมาณจากภาษีประชาชนใช่ไหมให้กับพระมหากษัตริย์ในการใช้
อ่า ครับ
ในงานแบบเขาเรียกนะพระราชกรณียกิจค่ายานพาหนะค่าแบบงานเลี้ยงที่เป็นแบบรัฐพิธีต่างๆ งานระดับประเทศที่จัดขึ้นมาเนี่ยใช้งบประมาณของแผ่นดินในการ
อืม
run งานพวกนี้ก็คือเงินภาษีใช่ไหมซึ่งในศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะขึ้นพวกศัพท์ไว้นะในคลิปนี้เพราะว่าศัพท์เฉพาะไม่ค่อนข้างเยอะคำนี้เราเรียกว่า
ถูกต้อง อืมขึ้นไหม
sovereign grant หรือเงินงบประมาณส่วนพระองค์นั่นเองแหละ
อ่าโอเค
งบประมาณที่ รัฐบาลเนี่ยจะจัดจากภาษีประชาชนก็คือภาษีของคนอังกฤษเนี่ยให้กับกษัตริย์อังกฤษ
อ๋อก็มีแบบจัดสรรงบมาให้เหมือนกันเป็นพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะเลยถูกไหม
ในการใช้ ถูกต้องคือมัน
อ่ะ คือเอางี้ คือก่อนที่วันจะทำอะไรที่มันยากไปกว่านี้นะฮะ
ผมเข้าใจประเด็นแล้ว
เออเพราะว่าศัพท์ที่อยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมือนมีความซับซ้อนนิดนึง
ไม่ศัพท์เฉพาะ
คือควรที่จะบัญญัติมันก่อนไหมว่าเออคำแต่ละคำมีความหมายว่ายังไงมันจะได้ง่ายต่อการรับชมมากขึ้น
ชื่อเฉพาะ โอเคซึ่งคำว่า The Crown Estate นะครับก็คือหน่วยงานที่ดูแลอสังหาริมทรัพย์และที่ดิน
อืม อืม
ของ King Charles หรือกษัตริย์อังกฤษนั่นเองซึ่งต่อไปนี้ในคลิปเนี่ยผมจะใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษในการเรียกนะก็คือ The Crown Estate
มันจะได้ง่ายแล้วมันจะเร็วมันจะไม่ซับซ้อนนะกัน
ใช่ ส่วน The Royal Collection Trust เนี่ยผมจะใช้ก็ความหมายมันก็แปลว่าหน่วยงานที่ดูแลเรื่องพวกงานศิลปะหลวงงานสะสมต่างๆซึ่ง
ใช่ ที่เขาไปเอามากันจาก
ที่เขาไปขโมยมานั่นแหละนั่นแหละก็คือในต่อไปนี้ในคลิปนี้ผมจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษเลยก็คือ
ประเทศรอบๆมาเออ
The Royal Collection Trust ส่วนคำว่า Sovereign Grant
อืม
อาจจะได้ยินในคลิปนี้แน่นอน
ใช่
ซึ่งคำนี้ก็แปลว่างบประมาณส่วนพระองค์นั่นเอง
อืมเหมือนที่หลายๆประเทศมีให้
ที่รัฐบาลจัดสรรให้จากเงินภาษี
กับ ราชวงศ์
แล้วก็มีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าคำสุดท้ายละสัญญา
อืม
Privy Purse Privy Purse แปลเป็นภาษาไทยก็คือพระคลังข้างที่หรือหน่วยงานที่ดูแลเงินส่วนตัว
อืม ฟัง ดูมันดูแบบยังไม่เข้าใจทันทีนะฟ้าข้างข้างที่ข้างข้าง
เงินส่ วนตัวก็คือเงินที่แบบว่าใช้จ่ายอ่ะเงินที่ควีนหรือคิงมีเป็นของตัวเองไม่เกี่ยวกับรัฐบาลละอันนี้
อ่า อ่า โอเคมันก็เหมือนตังในกระเป๋ากางเกงอ่ะ
โอเค
โอเคอาจจะลืมไปบ้าง
จะได้ไปรับชมต่อแบบมีอรรถรส
เออใช่อ่า
ซึ่งไอรายได้ Sovereign Grant ตรงเนี้ยมันจะไปผูกกับรายได้ของ The Crown Estate แล้วก็ Royal Collection Trust คือกลไกมันเป็นอย่างนี้ผมอธิบายง่ายๆก็คือไอ้ที่ผมบอกว่ามันผูกกันระหว่างงบประมาณส่วนพระองค์หรือ Sovereign Grant เนี่ยที่มันผูกกับอี2หน่วยงานแรกเนี่ยมันคือยังไงก็ต้องบอกก่อนว่า The Crown Estate หรือหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหม
อืม
กับ The Royal Collection Trust ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องพวกภาพ painting งานศิลปะหลวงต่างๆเนี่ยอี2หน่วยงานเนี่ยก็คือ The Crown Estate กับ The Royal Collection Trust เนี่ยหารายได้ขึ้นมาได้ปุ๊บไม่ได้ส่งเงินตรงไปที่ King Charles
อ้าวทำไมก็ในเมื่อเขาเป็นเจ้าของนี่
แต่ส่งเงินไปที่กระทรวงการคลัง ใช่ไหมทุกคนที่ฟังอยู่ก็จะงงว่าเขาเป็นเจ้าของนี่ทำไมเงินไม่ส่งตรงเข้าไป
เออเขาเป็นเจ้าของนี่ ใช่
ระบบของอังกฤษเนี่ยมัน
แอบไปมุบมิบหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นระบบเขาเรียกว่าระบบที่อังกฤษเนี่ยร่างไว้ในธรรมนูญเลยสภาเนี่ยร่างไว้ในธรรมนูญก็คือระบบของการที่จะได้
อืม
Sovereign Grant หรืองบประมาณส่วนพระองค์เนี่ย
อืม
กษัตริย์รัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณส่วนนี้ให้กษัตริย์ได้ต่อเมื่อ 2 หน่วยงานแรกก็คือ The Crown Estate
ครับ
แล้วก็ The Royal Collection Trust เนี่ยหาเงินได้เช่น The Crown Estate ก็จะอะไรนะเปิด Buckingham Palace ให้คนนักท่องเที่ยวเข้าไปชมใช่ไหมเปิดวังนู้นวังนี้พระราชวังเคนซิงตันพระราชวังวินเซอร์ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมเก็บตั๋วเงินรายได้จากตั๋ว
อืม เอ้ยลักษณะเนี่ยมันจะเหมือนที่เวลาบริษัทเขาจะมีโบนัสปลายปีให้ป่ะแบบว่าถ้าเราทำผลงานได้ดีมีนู่นนี่นั่นอย่างนั้น
อารมณ์ถูกต้องใช่เลย
แล้วก็แบบ
คำนี้เลยคำนี้เลย
ทำงานแทบตาย <laughs> ทำงานแทบตาย
ใช่ใช่ อันนี้เรื่องส่วนตัว
ปลายปีบอกขาดทุน
อันนี้เรื่องส่วนตัวใช่ไหม
อ่าใช่
อ่ะอันเนี้ยก็คือ 2 หน่วยงานเนี้ยอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือไอ้ The Royal Collection Trust เนี่ยที่เปิดให้เข้าชมงานศิลปะเก็บเงินได้จากเงินรายได้จากตั๋วเข้าชมหรือให้เช่างานศิลปะไปจัดแสดงที่อื่นเนี้ยสองหน่วยงานเนี้ยพอหารายได้ปุ๊บรายได้ทั้งหมดเนี่ยจะส่งตรงเข้ากระทรวงการคลัง
อืม อ่าเข้าไปคิดค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนิดหน่อยแล้วไปเหมือนภาษีแล้วกัน
อ่า ก็คือรายได้เนี่ยต้องหักต้นทุนแล้วนะ
เออคล้ายๆภาษี
เพราะว่า 2 หน่วยงานนี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้เงินที่จ่ายเงินเดือนพนักงานในสองหน่วยงานนี้เนี่ยไม่ได้ได้เงินจากกระทรวงการคลังนะก็คือใช้เงินที่ได้จากการหาเองนั่นแหละเหมือนเป็นบริษัท
เออใช่ อ่า จากก็เอาไอ้ที่รายได้นั้นมาเนี่ยมาหาหักต้นทุน
อิสระ เออ ใช่หักต้นทุนเสร็จปุ๊บกำไรที่ได้ส่งเข้ากระทรวงการคลัง
อืม
แล้วกระทรวงการคลังก็จะดูแล้วว่าปีไหน 2 หน่วยงานนี้ก็คือ The Crown Estate แล้วก็ The Royal Collection Trust เนี่ยหาเงินได้เยอะขนาดไหนไอ้เงินงบประมาณส่วนพระองค์หรือ Sovereign Grant เนี่ย ก็จะได้เพิ่มตามเงินที่ได้ก็คือเหมือนเป็นโบนัสนั่นเองแหละแบบที่มาร์คบอกเมื่อกี้
เออแต่ เอ้ยแต่อันนี้น่าสนใจน่าสนใจอย่างหนึ่งคือทุกคนเราเจอวิกฤตการณ์ร่วมกันเนาะก็คือโควิด
อ่า
-19
อ่าใช่ใช่
ผมอยากรู้ว่าสองหน่วยงานเนี้ยเขาได้รับผลกระทบยังไงกับตอนโควิดบ้างเพราะว่าคนมันเที่ยวไม่ได้นี่
หู ตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่าทุกคนลองนึกภาพว่ามันเที่ยวไม่ได้อะมันล็อกดาวน์อะ
อืม เออ ใช่
เอาง่ายๆคือ2หน่วยงานเนี้ยรายได้ตกฮวบเลย
ถูกต้องเพราะว่าเนี่ยผมดูมันก็มีที่ดินบ้างอะของพิพิธภัณฑ์อะไรพวกนี้
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอาง่ายๆคือตอนนั้นอะรายได้ของสองหน่วยงานเนี้ยตกฮวบแต่รายจ่ายของพระมหากษัตริย์ยังเท่าเดิมตอนนั้นก็เป็นที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันของคนอังกฤษที่ออกมาเหมือน
อืม อ่าใช่
call out บอกว่าเออทำไมช่วงนั้นอะ สองหน่วยงานเนี้ยหารายได้เข้ากระทรวงการคลังไม่ได้เยอะแต่ทำไมพระมหากษัตริย์ถึงต้องได้งบอุดหนุนเพิ่มคือเอาง่ายๆก็คือ
อืม
ส่วนที่มันติดลบตัวแดงในบัญชีอะ กระทรวงการคลัง support หมดเลย
อ๋อมันเหมือนการเอาภาษีของประชาชนอะ
ใช่ก็ตอนนั้น
ไปจ่ายตรงนั้นแทนแล้วแบบเขาก็ต้องบ่นดิถูกไหม
คือ อืมใช่ตอนนั้นคนก็บ่นกันเยอะแต่ว่าเอาง่ายก็คือมันก็ได้แค่บ่นอะแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นไปตามกระบวนการตอนนั้น
อืม โอเคดีว่า cycle มันไม่นานเนาะคือหมายถึงว่าเออโควิดนี่ก็อยู่ไม่นานสักพักคนก็กลับมาเที่ยวแล้ว
ระบบ ใช่ อ่ะ ถูกต้องพอผมมาพูดถึงอีกอันหนึ่งก็คือทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ใช่ไหมทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็คือที่มีอะไรบ้างที่เป็นของกษัตริย์อังกฤษจริงๆที่สามารถซื้อขายปล่อยเช่าได้เองโดยส่วนตัวไม่ต้องผ่านรัฐสภาหรือไม่ต้องผ่านกระทรวงการคลังในการอนุมัติก็คือเช่นอ่ะพระมหากษัตริย์อังกฤษมีทรัพย์สินส่วนตัวอะไรบ้างก็เช่นพระราชวังซานดิงแฮม
อืม
พระตำหนักบัลมอรัลอ่ะถูกต้องไอ้พวกนั้นนะ
เสื้อผ้ากางเกงใน ยกทรง
<laughs> แน่นอนอันนั้นของส่วนตัว
อ่ะ อ่ะส่วนตัวแน่ๆ
อันนั้นไม่ต้องอนุมัติ
คงไม่ต้องใช้งบประมาณกลางมาจัดการเรื่องยกทรงควีนอลิซาเบธ
ถูกต้อง ซึ่งไอ
เออไม่เป็นไร
ซึ่งไอ ปราสาทราชวังที่ผมพูดไปเมื่อกี้พระตำหนักซานดิงแฮมหรือปราสาทบัลมอรัลเนี่ยสองอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ก็คือ
อ่าเป็นของส่วนตัวละ
คิงชาลมีสิทธิ์ซื้อขายปล่อยเช่าได้โดยการตัดสินใจของตัวเอง
โอเค
ไม่ต้องผ่านการอนุมัติของสภา
โอเคเป็นคอนโดที่เขาปล่อยเช่าเองได้ไม่ต้องผ่านใคร
เออใช่ ไม่ต้องผ่านผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจ
ทีเนี้ยเดี๋ยวผมลองเปิดรูปควีนอลิซาเบธขึ้นมาปุ๊บ
อืม
เนี่ยจากรูปเนี้ยผมก็เห็นแล้วสงสัยเหมือนกันนะตอนแรกผมคิดว่าอันเนี้ยคือมงกุฎที่เขาใช้จริงเลย
อ่า ไม่ไม่ไม่ไออันนั้นนะเขาเรียกว่า crown ใช่ไหมหรือมงกุฎใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่า
อ่า
tiara
อ๋
tiara จริงๆจะใช้คำว่าจุลมงกุฎก็ไม่ได้มันเป็นแบบเครื่องประดับศีรษะ
อ ใช่เพราะที่ผมสงสัยนะ
ภาษาแบบศัพท์แบบศัพท์กระเทยเขาเรียกว่าเครื่องหัว
อ่ะ
เอออะไรเงี้ย
<laughs> เพราะว่าที่ผมสงสัยนะเพราะที่ควีนใส่อยู่เนี่ยมันเหมือนอันที่ผมเห็นที่บ้านเลยที่แม่ผมก็น่าจะใส่ด้วย
คือไงจะโทรไปขอซื้อให้แม่อีกอันนึง
เออแม่ผมน่าจะชอบนี่อันนี้แหลมๆเล็กๆดี
ไอ้นะวันแม่ปีนี้ขอมอบมงกุฎเป็นของขวัญ
เออ มงกุฎให้โอเคตอนแรกมันนึกว่ามันคือมงกุฎจริงๆ
อ่า
ทีเนี้ยเขาขายอย่างอ่ะอย่าง tiara เนี่ยขายได้ไหม
ต้องบอกก่อนว่ามันมี tiara บางอันที่ขายได้ และบางอันที่ขายไม่ได้
อืม โอ้เราก็ต้อง
ก็ต้องบอกก่อนว่าคือผมก็ไม่ได้ไปรู้ทั้งหมดหรอกว่าในบัญชีทรัพย์สมบัติของกษัตริย์อังกฤษอ่ะมีอันไหนที่แยกแต่แน่นอนเขาแยกเป็นสองส่วน
ใช่ใช่
เช่นบางอันที่ได้เป็นมรดกสืบทอดกันในตระกูล เช่นย่าได้มาจากย่าควีนอลิซาเบธได้มาจากย่าของตัวเองก็คือควีนแมรี่ควีนอลิซาเบธตายแล้วส่งต่อให้ควีนคาเมล่าภรรยาของคิงชาลส์คนปัจจุบันเนี่ยมเหสีอะไรเงี้ยคือพวกเนี้ยบางอย่างมันเป็นทรัพย์สินส่วนตัวที่ส่งต่อเป็นมรดกกับ
อ่า โอ้ โอ้แล้วมันก็จะไปนั่งชี้แต่ละชิ้นเลยมันก็คงยากสำหรับเรา
ซึ่ง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าบางชิ้นอ่ะมันเป็นทรัพย์สินส่วนตัวก็คือทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นั่นเอง
อืม
ก็คือสามารถซื้อขายได้อะไรอย่างนี้ กับบางอย่างที่เป็นมรดกตกทอดมาเหมือนกัน แต่เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เช่นที่มาร์คชี้ในรูปอีกอันหนึ่งก็คือไอ้มงกุฎอันใหญ่ๆสีม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยไหมอันนั้นก็คือมงกุฎเซนต์เอ็ดเวิร์ด
อืม อ่าสีม่วง
crown ซึ่งเป็นมงกุฎที่ใช้สวมตอนพิธีบรมราชาภิเษกอันนั้นอ่ะถือว่าเป็น
อ๋ออันนี้พอจะเดาได้แล้วว่ามันก็คงสมบัติของชาติแหละ
ใช่ อันนี้คือทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มงกุฎเซนต์เอ็ดเวิร์ดเนี่ยใส่แค่รอบเดียวก็คือตอนราชาภิเษก
ใช่แล้วมันหนักด้วย
ใช่มันหนักมาก
จะใช่ใช่
เขาบอก 4-5 กิโลมั้งองค์
ควีนอลิซาเบธอยู่นี่เออ
คอเคล็ด
ใช่ใช่อ่า
<laughs> ไม่ในภาพจำของควีนอลิซาเบธที่2ที่เราเห็นในทุกรูปเลย
อืม
ก็จะมีมงกุฎอันหนึ่งที่แบบว่าเพชรเยอะๆ และเป็นมงกุฎสีเงินเงินเงินเพชรเยอะๆ
อืม
แล้วก็จะมีเหมือนกับเพชรเม็ดแดงๆ จริงๆเขาบอกอะไรมันคือ Black Prince Ruby ก็คือทับทิม แต่จริงๆไม่ทับทิมหรอก
แล้วมันสีอะไร
สีแดง
อ๋อสีแดงถ้าสีเหลืองนี่มันออกฮีโร่มาเวลเลยนะวิชั่นอย่างเงี้ย
เม็ดใหญ่ๆที่อยู่เนี่ย <laughs> อยู่ดีอยู่ดีก็เป็น
<laughs> ถูกไหม
AI
เอออยู่ดีไปอยู่กลางหัวกันอ่ะ
<laughs> คือมงกุฎอันนั้นเขาเรียกว่า Imperial State Crown ก็เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เหมือนกันก็คือเป็นเจ้าของประจำตำแหน่ง
ของประจำตำแหน่ง
เป็นของประจำตำแหน่ง
อ่า
แต่ซื้อขายไม่ได้เพราะว่าเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน
อ่าโอเคอันนี้เข้าใจเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนมงกุฎที่แบบเอ้ยเดี๋ยวรอ queen คนต่อไปมาใส่ได้อะไรอย่างนี้ถูกไหม
เออแบบสืบทอดไปก็คือผมต้องบอก
แล้วอย่างนี้คิงชาลส์ที่สามเนี่ยเขา
ใส่ใส่
มงกุฎของ
Imperial State Crown คือ Imperial เอาไว้
อ๋ออ๋อผมนึกว่าจะใส่อันเดียวกับควีนอลิซาเบธที่สอง
ไม่อันนั้นมาเรียก tiara
อ่าโอเค
เอาไว้ก็คือมงกุฎทั้งสองอันนี้ที่ผมพูดไป Saint Edward กับ Imperial State Crown อ่ะมันเป็นยูนิเซ็กซ์ก็คือ
อืม
ไม่ว่าพระมหากษัตริย์จะเป็นชายเป็นหญิงปัจจุบันนี้กฎหมายอังกฤษก็ผ่านแล้วเรื่องเพศไม่สำคัญแล้วจะเป็นอะไรก็ช่างใส่ได้
อ่า อ่า อ่าโอเค
มีสิทธิ์สวมใส่หมดก็อย่างที่ผมบอกมันแยกเป็นสองอันนะของอันที่เป็นได้จากมรดกแบ่งเป็นสองทางก็คือมรดกที่เป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์กับมรดกที่เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
อืม ส่วนพระมหากษัตริย์อ่ะทีเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันคือวิธีการจัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถูกไหม
เอาไหม แบบสไตล์ผู้ดีอังกฤษนั่นเอง
ของอังกฤษ ทีนี้ที่น่าสนใจทุกคนก็คงสนใจเหมือนที่เราสนใจ
ว่าระบบของ ราชวงศ์บ้านเราหรือว่าในระบบของประเทศไทยบ้านเรามีการจัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อย่างไร
ใช่ อ่า
ก็เดี๋ยว
ไปต่อกัน EP 2
ยกไว้ใน EP ต่อไปแล้วกัน
เพราะรายละเอียดก็ค่อนข้างเยอะเยอะกว่าของอังกฤษอีก
มันเยอะเอาง่ายๆคลิปนี้ผมพูดเหนื่อยมากเลยผมงงกับคำว่าส่วนกับไม่ส่วนอะไรเงี้ย
อ่าโอเค
เริ่มเบลอแล้ว
อ่ะวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวรอติดตามได้อาทิตย์ต่อไป
ครับ โอเค
พวกเราจะกลับมาในส่วนของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
แล้วผมถามทุกคนด้วยว่าใครมีข้อมูลอะไรเรื่องเกี่ยวกับ การจัดการการเงินของราชวงศ์อังกฤษเนี่ยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อย
คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง
ผมอยาก รู้เพิ่มเติมกันเพราะว่าผมไปหาอ่านมา ก็เยอะมากนะแต่เผื่อมีหลืบมีซอกตรงไหนที่แบบว่าเฮ้ยผมยังไม่รู้อะมาเสริมๆก็ได้แล้วคนที่มาดูคนอื่นๆจะได้ลงไปอ่านด้วย
ใช่ อ่า ใช่
อะไรเงี้ยเนาะ
ครับผม ก็ลากันไปก่อนเนาะคลิปนี้มานานแล้วเหนื่อยแล้วโอเค
ครับผมเหนื่อยมากครับ ขอลาแล้วครับ
ก็ลาไปก่อน
พ บกันเลยครับพบกันคลิปต่อไปเลยครับ
เออลาก่อนหลายรอบแล้วโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับไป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 
ครับสวัสดีครับ